คำทำนายดวงชะตาวันที่ 1 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม พลังงานของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน โคจรอยู่ในราศีตุลร่วมกับดาวพุธเลข 4 ทำให้วันนี้ท่านจะมีทั้งความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดในการสื่อสาร เป็นวันที่เหมาะจะลุกขึ้นมาจัดการปัญหา ที่ต้องใช้ทั้งความเด็ดขาดและการเจรจาไปพร้อมๆกัน การงาน ท่านจะได้รับมอบหมายให้เป็นตัวกลางในการแก้ไขความขัดแย้ง หรือต้องเข้าไปจัดการกับโปรเจกต์ที่มีปัญหา ซึ่งท่านจะสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม ความสามารถในการตัดสินใจที่รวดเร็วบวกกับวาทศิลป์ที่ดี จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลาย การเงิน มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินเพื่อแก้ไขปัญหา หรือช่วยเหลือบริวาร แต่ก็มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากความเสี่ยง หรือการลงทุนที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้เช่นกัน ความรักสำหรับคนโสด อาจมีสถานการณ์ที่ทำให้ต้องเข้าไปช่วยเหลือใครบางคน และความสัมพันธ์อาจพัฒนาจากตรงนั้นได้สำหรับคนมีคู่ อาจมีเรื่องให้ต้องถกเถียงกันบ้าง แต่หากใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด สุขภาพ ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากความรีบร้อน หรืออาการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม คำพูดที่ตรงไปตรงมา และขวานผ่าซากเกินไป อาจสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าเจตนาของท่านจะดีก็ตาม อาจถูกมองว่าเป็นคนก้าวร้าวหรือไม่รักษาน้ำใจ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ก่อนจะพูดอะไรออกไป ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วคิดทบทวนถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับความรู้สึกของอีกฝ่าย การคิดก่อนพูดจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกด้านของวันนี้ การวิเคราะห์ดวงชะตาเชิงลึกวันที่ 1 ตุลาคม 2568 จุดเด่น ความสามารถในการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และเด็ดขาด ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน และจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นวันที่ท่านจะมีความกล้าในการพูดและตัดสินใจ ข้อดี เหมาะอย่างยิ่งกับการเป็นผู้นำในการประชุม การเจรจาที่ต้องการความชัดเจน หรือการเข้าไปจัดการกับสถานการณ์ที่วุ่นวาย ท่านจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นและนำพาทีมไปสู่ข้อสรุปได้ ข้อด้อย คำพูดที่รุนแรงหรือตรงเกินไป อาจสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ฟังได้ง่ายแม้ว่าเจตนาของท่านจะดีก็ตาม อาจถูกมองว่าเป็นคนก้าวร้าวหรือไม่รักษาน้ำใจ ข้อเสีย ความใจร้อนอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น หากไม่ควบคุมอารมณ์ให้ดี อาจทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ คำแนะนำเพิ่มเติม พยายามปรับสมดุลระหว่างความเด็ดขาดและความนุ่มนวลในการสื่อสาร ใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์ และแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหา โชคลาภการเงิน มีโอกาสได้เงินจากการแก้ไขปัญหา หรือได้รับผลตอบแทนจากงานที่ต้องใช้ความกล้าตัดสินใจ แต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินอย่างกระทันหันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกัน การเสี่ยงโชค เป็นวันที่ดวงการเสี่ยงโชคมีความผันผวน